สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับพบกับ Market Outlook ครับเช้าวันพฤหัสนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการลงทุนนะครับ ผมนำท่านสมาชิกมา ทบทวนนะครับเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงของดัชนีทั่วโลกนะครับเพื่อที่จะใช้ในการ ทำนายนะครับ เซ็ต Index บ้านเราว่าวันนี้จะมีการปรับตัวเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อวาน เซ็ต เมื่อวานนะครับดัชนีทั่วโลกก็เขียวค่อนข้างสดใสทีเดียวครับท่านสมาชิกครับผมนำท่านสมาชิกไปดูในเรื่องของฟากฝั่งนะครับอเมริกาก่อนนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ ดัชนีของอเมริกานี่ก็ไล่มาตั้งแต่นะครับเรื่องของดาวโจนส์นะครับนะฮะก็ปิดไปที่บวกสามร้อยหกสิบเก้านะครับจุดศูนย์สี่นะครับนะฮะบวกไปทั้งหมด หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าบวกมา ระดับกลางๆนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับบวกมาอีกทั้งหมด สี่สิบแปดจุดหกเจ็ด นะครับนะก็เพิ่มมาทั้งหมด หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็ใกล้ๆกันนะครับแล้วก็ NASDAQ นะครับบวกมา หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดหกเจ็ด นะครับอันนี้บวกแรงหน่อยครับ NASDAQ บวกไป สองจุดศูนย์แปด นะครับ ส่วนดัชนีด้านของยุโรปบ้างนะครับนะฮะ Euro Stoxx เนี่ยนะครับบวกไป สามสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง นะครับก็บวกไป หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับ ฟิตซี่ร้อยนะครับบวกไป หกสิบสี่จุดเก้าสาม นะครับก็บวกไป หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดี เอ เอ็กซ์ นะ Index นะครับของเยอรมันนะครับบวกไป หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสี่สอง นะครับก็บวกมาทั้งหมด หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ครับนะฮะแล้วก็ ซี ซี สี่สิบ นะครับนะฮะก็บวกมาที่ สามสิบแปดจุดแปดสอง นะครับบวกมา ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็บวกไปทั่วหน้าทีเดียวครับ ส่วนฝากฝั่งของเอเชียนะครับบางตลาดก็ มีการเปิดทำการแล้วนะครับนะฮะอย่างเช่นนิเคอีนะครับก็บวกมาที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับนะก็คิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะ Topic Index นะครับของโตเกียวนะครับบวก แปดจุดหกสี่ นะครับนะบวกมา ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับฮั่งเส็งนะครับบวก สิบเอ็ดจุดแปดสอง นะครับบวกมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับนะฮะนอกนั้นก็คงจะ บวกสดใสเช่นเดียวกันครับสำหรับตลาดอื่นๆนะครับ ทีนี้ เซ็ต Index เมื่อวานนะครับท่านสมาชิกครับ ปรับตัวเนี่ยครับเพิ่มขึ้นจากที่ทะลุ หนึ่งพันสามร้อย มาได้นะครับปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง จุดนะครับนะฮะก็บวกไปอีก สิบ กว่าจุดนะครับทีนี้ปัญหาก็คือว่าในวันนี้เนี่ยนะครับแท่งเทียนมันเข้าใกล้เส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันตรงนี้นะครับนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับเส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันนี้นะครับมันเคลื่อนไปก็คือมันปรับตัวสูงขึ้นจากที่เคยคำนวณไว้นะครับนะก็เป็น หนึ่งพันสามร้อย นะครับสามสิบห้า โดยประมาณนะครับถ้าบวกจากตรงนี้ก็ประมาณสัก สิบ สิบสาม จุดโดยประมาณนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองนะครับท่านสมาชิกครับก็มีโอกาสนะฮะที่แท่งเทียนจะไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันนะครับแต่ในความเห็นผมก็คงจะยังไม่ผ่านซะทีเดียวครับเนื่องจากว่าเส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันตรงนี้นะครับจริงๆแล้วมันก็คือใกล้ๆกับแกลบนะครับตรงนี้นะฮะที่ผมเคยตีให้ท่านสมาชิก ดูตั้งแต่แรกๆแล้วว่ามันตรงนี้มันมีแกลบอยู่นะครับนะก็คงขึ้นมาปิดแกลบก็คือปิดที่เส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันพอดีนะครับนะฮะเป็นตำแหน่งใกล้ๆกันเลยนะครับแล้วก็คงมีการปรับตัวย่อลงมานิดนึงนะครับก่อนที่จะทำฐานใหม่แล้วก็ค่อยเบรกนะครับเส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันขึ้นไปนะครับ อันนี้คือเส้นที่ผมได้ตีไว้นะครับนะฮะตรงนี้นะครับนะเส้นตรงนี้นะฮะมันกำลังจะขึ้นไปทดสอบวันนี้ฮะท่านสมาชิกครับนะฮะเมื่อวานนี้นะครับปิดมาตรงนี้นะครับแท่งเทียนวันนี้คงจะขึ้นมาทดสอบตรงนี้นะครับนะก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับสามสิบห้า โดยประมาณนะครับท่านสมาชิกครับฉะนั้นเนี่ยแนวทางในวันนี้นะครับท่านที่ เล่นสั้นนะครับก็คงจะต้องมีการขยับขยายกันบ้างนะครับเพื่อว่าเผื่อว่าแท่งเทียนมันมีการนะครับพักตัวลงมานะครับหลังจากที่ชนแนวต้านตรงนี้นะครับเพราะว่ามันตรงกับเส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันพอดีนะครับนะฮะก็คงจะต้องมีการ take profit ออกมาบ้างบางส่วนนะครับแล้วก็รอที่จะซื้อกลับไปนะครับส่วนนักลงทุนระยะยาวไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้วครับนะเพราะว่าเราซื้อมาไม้สุดท้ายแล้วครับตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับก็คงจะถือไป let profit run ไปเรื่อยๆนะครับก็คงเป็นลักษณะพวกนั้นไปนะครับ อันนี้เป็นดาวโจนส์เมื่อวานนะครับกราฟดาวโจนส์เนี่ยมันมีขึ้นมา test เส้นค่าเฉลี่ยนะครับอันนี้เป็นกราฟ day นะครับเป็นเส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ วันนะครับขึ้นมา test เส้น เก้าสิบ นะครับเป็นการ test ครั้งที่สองแล้วครับท่านสมาชิกครับแต่ก็ยังไม่ผ่านนะฮะนะยังไม่ผ่านมันก็ยัง ขึ้นไปแล้วก็มีการปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับนะฮะ อันนี้เป็นกราฟ week นะฮะท่านสมาชิกนะครับซึ่งผมได้เรียนให้ทราบว่าเราเฝ้าดูนะ เอ็ม เอ ซี ดี week ตรงนี้นะครับสิบสองกับยี่สิบหกเนี่ยนะมันตัดกันหรือยังนะครับคือในภาพตรงนี้คือมันตัดกันแล้วนะครับนะมันตัดกันแล้วนะครับมีการตัดของเส้นค่าเฉลี่ยแล้วนะครับแล้วก็เป็นแท่งสีเขียวตรงนี้ฮะท่านสมาชิกฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องเฝ้าดูนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามมันตัดมันจะเป็นตัดแบบสมบูรณ์เลยก็คือว่าตัดไปแล้วเนี่ยมันมีการห่างกันของเส้นค่าเฉลี่ยสิบสองกับยี่สิบหกเนี่ยแปลว่านะครับเส้นสิบสองตรงนี้นะครับมันจะวิ่งเข้าหา zero point ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นลักษณะของการกลับตัวซึ่ง ราคาหุ้นนะครับแท่งเทียนตรงนี้นะครับมันจะเข้า test ที่เส้นค่าเฉลี่ยเก้าสิบ อ่า ยี่สิบ week สีเหลืองตรงนี้พอดีของดาวโจนส์นะครับนะฮะนั้นถ้าขึ้นมา test เส้น ยี่สิบ week ตรงนี้ได้มันก็จะผ่านไปได้แล้วก็ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้นะครับมันก็จะตัดกันอย่างสมบูรณ์นะครับผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้ฮะท่านสมาชิกนี่ก็วันพฤหัสแล้วนะครับก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเราก็จะได้เห็นว่ามีการตัดของเส้น เอ็ม เอ ซี ดี week หรือยังนะครับซึ่งเป็นสัญญาณซื้อของนักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะครับ อันนี้เป็น NASDAQ นะครับเป็นกราฟ day นะครับท่านสมาชิกจะเห็นว่ามันทำ new high ไปแล้วฮะท่านสมาชิกนะเมื่อวานขึ้นมาแล้วก็ทำ new high ไปแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนครับนะเหนือ เก้าพันหกร้อย ตรงนี้ก็คงขึ้นไป test อีกไม่นานนี่นะครับ NASDAQ นี่จะเป็นหุ้นเกี่ยวกับ เทคโนโลยีนะครับเป็นกลุ่มกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จริงๆนะฮะจากในกรณีของ post covid เนี่ยนะครับกลุ่มเทคโนโลยีตรงนี้นะครับก็จะได้รับผลประโยชน์ทั้งในส่วนของ ที่เป็นวัคซีนนะครับทั้งในส่วนที่เป็นเรื่องของ การสื่อสารใหญ่ๆต่างๆนะครับก็อยู่ในส่วนของ NASDAQ นะครับ อันนี้เป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะฮะท่านสมาชิกจะเห็นว่า พยายามที่จะทำ new high แต่ยังทำไม่สำเร็จนะครับนะฮะนะตอนนี้ก็พยายามไปเจาะบริเวณตรง high เดิมอยู่นะครับแล้วก็พยายามที่จะทำ new high นะครับ เมื่อวานน้ำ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 มันดิบเบรนท์นะครับก็ขึ้นมาอีกแล้วนะครับท่านสมาชิกน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยนะครับก็ขึ้นพยายามขึ้นไปทำ high ใหม่เหมือนกันนะครับเนี่ยมันติดตรงแนวต้านเหมือนกันนะฮะนะล่าสุดก็ปิดไปอยู่ประมาณสักสามสิบกว่าเหรียญนะครับตรงนี้นะครับนะพยายามที่จะขึ้นไปทำ new high แต่ยังไม่สำเร็จนะครับซึ่งต่างกับส่วนของ ดับเบิลยู ที ไอ นะฮะที่ตลาด ไนเม็กซ์ นะครับจะเห็นว่านะครับ แท่งเทียนมันทะลุนะฮะเส้นค่าเฉลี่ยเก้าสิบวันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ เทรดอยู่ตรงเหนือสามสิบบาทแล้วนะครับนะเห็นไหมครับฉะนั้นเราก็จะเห็นกลุ่มน้ำมันนะฮะก็ยังพยายามที่จะหนุนตลาดเราอยู่เช่นเช่นเดิมนะครับในวันนี้นะครับ ผม กลับไปที่นะฮะ กลยุทธ์เรานิดหนึ่งนะครับกลยุทธ์ในเส้น trend line ที่ผมได้ตีไว้นะครับตรงนี้นะครับท่านสมาชิกเห็นนะครับนั้นผมสรุปตรงนี้เลยนะครับนะ แท่งเทียนวันนี้ก็คงจะขึ้นไปนะครับแล้วก็คงเข้าใกล้นะครับ หนึ่งพัน สามร้อยสามสิบห้า จุดนะฮะก็คืออีกประมาณสัก สิบสาม จุดนะฮะ อาจจะขึ้นไป test ตรงนี้เพราะว่า มันเป็น gap ตรงนี้ครับท่านสมาชิกครับมันเป็น gap ที่เขาเคยเปิดไว้ตรงนี้ครับนะพอชน gap ตรงนี้นะฮะปิด gap ไปนะครับก็อาจจะมีการพักตัวลงมานะครับซึ่งแนวรับก็คือ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับนะแนวต้านก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า จุดโดยประมาณฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนระยะสั้นนะครับก็คงจะต้อง take profit ตรงนี้นะครับไปบางส่วนแล้วก็เฝ้าดูว่ามันจะผ่านตรงนี้ไปได้หรือไม่นะครับถ้าผ่านตรงนี้ไปได้นะครับนะผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปบริเวณนี้ฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดตรงนี้ครับนะก็เป็นอีกสักประมาณ ห้าสิบ หรือ หกสิบ จุดถัดไปนั่นเองครับท่านสมาชิกครับนั้นหลักๆแล้วนะมันก็จะขึ้น เป็น step นะฮะทีละ ห้าสิบ จุดโดยประมาณนะครับโดยประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนระยะยาวนะครับระยะกลางนะที่ท่านซื้อมาตั้งแต่เข้า test หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตรงนี้แล้วก็ตอนที่ผ่านนะฮะ หนึ่งพันสามร้อย นะครับก็คง wait and see ไปนะครับช่วงนี้ก็คงไม่ได้ทำอะไรนะครับยกเว้นนักลงทุนระยะสั้นนะครับถ้าเห็นว่าข้อมูลเป็นประโยชน์ก็ แชร์ออกไปนะครับท่านสมาชิกครับแล้วก็ มีข้อคำถามต่างๆครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็จะได้ตอบคำถามให้ท่านสมาชิกได้รับการกระจ่างนะครับนะฮะ ก็คงจะ เท่านี้ครับท่านสมาชิกครับนะฮะโชคดีในการลงทุนทุกท่านครับสวัสดีครับ